สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ vrsolo นะครับ อยู่กับผมอาร์ม วันนี้ผมมีเกมของค่าย Vertigo เกมที่ทำลงบนแพลตฟอร์มของ Oculus มาแนะนำอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับการ์ดเกมเสมือนจริง ชื่อเกมว่า
Skyworld Kingdom Brawl.
ผู้เล่นจะเล่นการ์ดเกมบนกระดานโดยมีแผนที่ให้เล่นมากกว่า ยี่สิบ กว่าแผนที่ เราจะต้องควบคุมการ์ดเกมทุกใบที่อยู่ในมือและร่ายมนต์วิเศษ เสกการ์ดให้มีชีวิตและลงไปทำสงครามต่อสู้กับกองทัพของศัตรู ตัวเกมมีโหมด multiplayer ทำให้เราสามารถเล่นกับคนจากทั่วโลกได้ และยังสามารถสนทนาด้วยเสียงในระหว่างที่อยู่ในแมตช์การต่อสู้ได้อีกด้วยครับ วันนี้ vrsolo จะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศการเล่นการ์ดเกมที่มีชีวิต มันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ต้องตั้งชื่อก่อน V R S O L O โอเค อันนี้เป็นโหมดการฝึกเล่นนะครับ ลองนักธนูลงก่อน ต่อไปเป็นเอาบอลลูน นักดาบไปต้านไว้ นักธนูออกไปครับ ธนูออกไป นักดาบ เย่ ชนะแล้วครับ สู้กับ เอ ไอ ก็ไม่น่ายากนะ เดี๋ยวเรามาจัดกองทัพกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเด็กนะครับ ก็คือกองไพ่ที่เราจะเอาไปใช้สู้ในสงครามนะครับ นี่ก็จะเป็นทหารแล้วก็พลังที่เราจะเสริมให้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของคราฟนะครับ เราอยากได้อะไร จะเป็นการคราฟกองกำลังใหม่ของเรานะครับ อยากได้ตัวไหนใหม่ก็ ลองเลือกดู อย่างที่ผมเล็งๆไว้ก็จะมี sniper ครับ ต่อไปก็เป็นมังกรนะครับ โอ้ เป็นไงครับ อย่างเท่อะ โอเค แล้วก็ดาบใหญ่ โอเค อัศวินคนใหม่ของเรานะครับ ลุย ได้เล่นกับผู้เล่นจากทั่วโลกละ โอ้ เรามาเจอ your mom โอเค ลุยครับ เอามังกรมาเลย Sniper มังกรไปอีกตัว
Not enough mana.
ฝ่ายบุกคืบเข้าไป อย่างเท่ อย่างเท่ เผามันเผามันเผามัน ไปมังกรตัวที่สาม มาเลย ไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป เข้าไปบุกเข้าไป มังกรตัวที่สี่ <laughs> มาเลย บุกเข้าไปบุกเข้าไป ต้านอยู่เปล่า เย้ โอเคครับถ้าใครชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รายการ vrsolo นะครับ บ๊ายบาย